สวัสดีค่ะ จะออกไปขายหอยอาบน้ำเสร็จก็เลยมาแต่งตัว ก็เลยอยากมีเรื่องอยากจะเล่า มีเรื่องอยากจะระบาย นาเป็นอยากจะบอกว่านาเป็นผู้หญิงคิดบวก นาเป็นผู้หญิงที่ไม่อิจฉาริษยาเพื่อน เห็นเพื่อนได้ดีคือดีใจกับเพื่อน ค่ะ อยากจะมาบอกว่า บางคนนารู้สึกว่าบางคนอิจฉานา ว่านาทำไมมีเงินมีทองแบบนี้ค่ะ เอาจริงนะ นาไม่ใช่มีเงินมีทองเยอะค่ะ มีพอเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้ แค่นั้นค่ะ อยากจะระบายตรงนี้ว่าตอนนี้ที่นาอยู่เนี่ย นายังเช่าห้องเล็กๆเขาอยู่เลยค่ะ แต่นาแค่ว่า นาไม่บอกเพื่อนแค่นั้นเองว่านาเช่าแค่ห้องเล็กๆเขาอยู่ กับลูกสองคน เพราะว่านาไม่อยากจ่ายค่าห้องเยอะ นาเคยจ่ายค่าห้องเยอะแล้ว เดือนละ 11,000 11,000 สวีดิชโครนเนาะ นาเคยจ่ายเขา3 ปีแล้วมันเหนื่อยมาก หาเงินให้แต่ค่าเช่าบ้าน ค่ากินค่าอยู่ไม่มีเงินเก็บเลย นาก็เลยโอ๊ย ออกมาเช่าห้องเล็กๆดีกว่า ก็เลย โชคดี มาได้เช่าห้อง พี่เขาอยู่คนหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ ยังไม่ไปไหน ยังเช่าเขาอยู่ นาจะพูดเรื่องอะไรนะนาจะบอกว่า อุ๊ยอย่าอิจฉานาเลย ชีวิตนาสู้มาก ต่อสู้มาก ถ้าคนไม่รู้จักนาก็ไม่รู้เนาะว่าเมื่อก่อนนาไม่ได้มีชีวิต ยากลำบากอันแร้นแค้นขนาดนี้เนาะ นาก็พอมีอยู่มีกินเนาะ ได้ผัวก็พอตัวอยู่ แต่เลิกกับผัว เราก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนาไม่มีอะไรออกมาเลยออกมาแต่ตัว ตอนนั้นลูกยังไม่มาเนาะ พอเราออกมาเราก็ได้ทำงานอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นแคชเชียร์อยู่ร้านจีนเนาะ เราก็เลยเดินเรื่องเอาลูกมา หลังจาก3 ปีที่เราเลิกกับแฟนเนาะ ลูกก็เลยมาอยู่กับเรา หลังจากลูกมาเราก็ อุ้ยไม่ได้แล้วเรานาก็ ระหกระเหเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เนาะก็เช่าบ้านเข้าไปเรื่อยๆแต่ใจนะไม่เคยยอมแพ้เลยค่ะ ใจไม่เคยแพ้เลย เป็นคนคิดใหญ่ใจใหญ่ เป็นคนคิดใหญ่ใจใหญ่มาก เป็นคนไม่ยอมแพ้ แล้ว คนอื่น เพื่อนๆชอบมองว่าเรา เพื่อนที่ไม่รู้จักเรานะ เพื่อนที่แบบว่ามองเราเผินเอ้ยทำไมเราแบบว่า ชอบใช้แบรนด์เนมชอบใช้โน่นใช้นี่ นาเป็นคนใช้แบรนด์เนมมาแต่ไหนแต่ไรค่ะ นาเป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างจะบ้าแบรนด์เนมค่ะเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าที่มี ยี่ห้อมีคุณภาพเป็นคนแบบนี้ค่ะก็เลย ซื้ออะไรคือว่านาไม่ซื้อของ ไม่ค่อยเป็นคนซื้อของกระจุกกระจิก ซื้ออะไรจะซื้อใหญ่ไปเลยค่ะเป็นคนแบบนี้ ไม่ได้มีเงินทองเหมือนคนอื่นแต่ก็ ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครค่ะ ก็ เอาจริงความฝันนานะ นาอยากจะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่านาเป็นคนคิดบวก นาเป็นผู้หญิงที่คิดบวกมาก โชคดีตรงนี้อยากขอบคุณตัวเองค่ะ นาก็ขอบคุณตัวเองวันละหลายรอบนะที่ว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงคิดบวก แล้วนาเป็นเมื่อก่อนนาเป็นผู้หญิงที่พูดเพราะมากมากเลยนะเป็นผู้หญิงที่พูดกับเพื่อนพูดอะไรเนี่ยแต่ก็มีเอาจริงตั้งแต่มาคบกับคิม ก็พูดมึงพูดกูแต่นาก็แค่พูดมึงพูดกูกับคิมสองคนนะนาไม่พูดกับคนอื่นเพราะว่าเราก็ยังรักษาใจของเราให้ดีอยู่เราก็ ยังอยากจะเป็นผู้หญิงที่ ยังพูดเพราะเหมือนเดิม นะคะ แต่นาเป็นผู้หญิงที่พูดติดอ่างเลยนะ มันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วและเป็นผู้หญิงที่ นาสังเกตตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยแบบว่า ฟังคนอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นจะพยายามตอนนี้ก็กำลังฝึกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องฟังคนอื่น มากขึ้นนะ ไม่พูดแทรกคนอื่นนะ เมื่อก่อนคล้ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่ว่า เอาใจใส่ตัวเองไหมอ่ะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไหมคิดว่าตัวเองเก่งตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆนะเป็นผู้หญิงเป็นเด็กที่เรียนเก่งเป็นเด็กที่ ก็ไม่ได้เรียนเก่งหรอกค่ะแต่เป็นผู้หญิงที่แบบว่า ตั้งใจถ้าทำอะไรแล้วนาตั้งใจทำมากค่ะก็เลยกลายเป็นเด็กที่เรียนเก่งเรียนเก่งแค่ถึงม.3 เองนะคะม.4 ถึงม.6 นี่แย่มากเพราะว่าติดเพื่อนแล้วก็เหลวไหล นาจบแค่ม.6 นะคะนาไม่ได้จบสูง แต่ ภาษาอังกฤษ เมื่อก่อนก็ว่าตัวเองพูดได้แต่ทุกวันนี้ งงมากเลยทำไมมันลืมไปหมดเลยอ่ะลืมศัพท์ภาษาอังกฤษไปหมดเลยอ่ะพูดไม่ค่อยได้พูดได้เล็กๆน้อยๆแค่ พูดได้แต่ภาษาสวีเดนก็ยังไม่เก่งนะคะก็ตอนนี้ก็ กำลังจะฝึกภาษาสวีเดนค่ะ อยากจะเก่งภาษาสวีเดน เนาะ เรามาฝึกพร้อมกันนะคะ ทุกอย่างมันฝึกได้เหมือนที่ขับรถเหมือนกันเมื่อก่อนนาก็ขับรถไม่เป็นเลยพูดเรื่องขับรถจะเล่าให้ฟัง พี่สาวเราเขามีรถเนาะอยู่บ้านนอกเนาะเขาก็มีรถกระบะของเขาเขาก็รักของเขาแหละเพราะว่าเขาซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาแล้วเราก็กลับไปสวีเดนเนาะไปเที่ยวบ้าน พี่สาวก็เลยแซวเราว่าเธอขับเอาสีรถอะไรเงี้ยตอนนั้นเราขับรถไม่เป็นเรารู้สึกว่า อู้แบบ ทำไมพี่สาวเราพูดอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเราขับรถไม่เป็นเขาบอกเธอขับสีรถอะไรเงี้ยเราก็อุ้ย ฉันต้องขับรถให้ได้ฉันต้องมีใบขับขี่ให้ได้อะไรเงี้ย จากนั้นก็เลยเขียนลงในสมุดเลย ก็เลยวาดภาพว่าเฮ้ยตัวเองต้องก้าวลงจากรถขับรถเป็นตัวเองต้องแบบว่าก้าวลงออกจากรถสวยๆตัวเองต้องขับรถเป็นวาดภาพแล้วก็เริ่มเก็บเงิน เชื่อไหมคะ ไม่มีใครสอนนาข้างนอกเลย ไม่มีคนสอนขับรถข้างนอกเลยนาไปจ่ายที่โรงเรียนอย่างเดียวแล้วก็ขับรถเป็นที่โรงเรียน ค่ะแล้วก็ขับรถเป็นแล้วก็ได้ใบขับขี่ นาก็เลยมาซื้อรถก็มาหัดเองข้างนอกไม่มีใครสอนนา ไม่มีใครสอนนาเลยนามีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขารอผัวสอนให้รอผัวทำให้ เฮ้ยนาพยายามบอกเขาเฮ้ยอย่ารอเลยอย่ารอผัวเลยบางอย่างล่ะเราต้องเริ่มทำเองถ้าเราเริ่มเองแล้วเขาก็จะตามเรามาเขาก็จะตามเรามาเองเขาก็จะมาฝึกมาสอนเราเอง อย่างขายของเหมือนกัน ขายของเนาะ นาก็เริ่มขายเองของนา นาเพราะว่าเราอยากมีรายได้ใช่ไหมคะนาไม่มีรายได้นะว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรที่ได้เงินเนาะอะไรเงี้ย วันหนึ่งไปนั่งดูYouTube เห็นเขาเอาของทะเลมาขาย เฮ้ยก็เลยแล้วเนี่ยเห็น เข้าลงในหนังสือพิมพ์สวีเดนหรือนอร์เวย์ก็ไม่รู้เขาบอกว่าหอยนางรมมีเยอะมากเขากำจัดยังไงก็กำจัดไม่หมดอะไรเงี้ยหอยนางรมมีเยอะมากเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย คนไทยชอบกินหอยนางรม นี่หว่า เราไปเก็บมาขายดีกว่าเก็บมาขายถูกๆให้เขาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปดูว่าเฮ้ยหอยนางรมมันกินได้ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออมันกินได้มันเป็นหอยนางรมอันนี้เป็นหอยนางรมของเจแปนใช่ไหมของญี่ปุ่น เข้ามาทิ้งไว้เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นลูกลำก็เลยกลายเป็นเยอะ นาก็เลยได้ไอเดีย ก็เลยเอามาขาย ตอนนี้กลายเป็นว่า ไอเดียการขายผุดขึ้นมาเยอะมากนามีของที่จะขายให้กับลูกค้าเยอะมากเลยค่ะแต่นาแค่ ไม่มีเวลาเท่านั้นเองเพราะว่าความฝันของนานะนาอยากจะเรียนหนังสือเนาะนาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาขายของเยอะแยะนาก็เรียนหนังสือไปด้วยขายของไปด้วย ก็รับสมัครแม่ค้านะคะใครอยากจะขายของติดต่อนามาเพราะว่า นาก็ ไม่ได้ขายส่งแพงนาขายส่งให้ถูกถูกมากเลยค่ะนาก็เอากำไรนิดๆหน่อยๆพอได้ อยู่ได้อาศัยประเทศนี้ค่ะ เนาะ ก็ วันนี้มา ระบายแค่นี้ค่ะ ยุคโควิด หวังว่าเราจะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ ไปแล้ว